สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Lula Channel ก็จะพาเพื่อนๆมาชม กะหล่ำปลีที่ปลูกไว้นะคะ ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ลุ้นมากเลยว่ากะหล่ำปลีนั้นจะห่อหรือไม่ห่อนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า อืม ก็ลุ้นๆนะคะว่าเขาจะห่อไหมก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ เริ่มที่จะห่อแล้ว อ่า บางต้นก็ยัง ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ จะห่อหรือไม่ห่อนะคะ แต่ถามว่าสวยไหม สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ อืม เริ่มจะห่อแล้วนะคะ ใบสวยขึ้นนวลดีมากเลยนะคะ นั่นหมายความว่าระบบน้ำระบบรากดีนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ ก็จะมีหนอนกินบ้าง แมลงกัดกินบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ก็มีกลุ่มฮอร์โมนบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ ปิโตรเลียมออยล์ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ใช่เคมีนะคะ น้ำส้มควันไม้ก็จะสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะ กะหล่ำปลี เริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ ก็จะมีบางต้น บางต้นนะคะที่ยังไม่ได้ห่อนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ สวยนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ ผัดกะหล่ำน้ำปลา <laughs> นะคะ ลุ้นกันค่ะว่ากะหล่ำปลีจะห่อหรือไม่ห่อ ไม่โดนแดดหรือยังไงไม่แน่ใจนี่มันอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะ มันก็จะ จะโดนแดดรำไรไม่ได้เต็มที่นะคะ แดดจะไม่ได้เต็มที่ทั้งวัน จริงๆกะหล่ำปลีเขาชอบแดด แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเราไม่มีพื้นที่ เราไม่มีสถานที่นะคะ เราก็เลยวางวางไว้ตรงนี้ก่อน นะคะกะหล่ำปลีดูแล้วก็สวยงามดีนะคะกะหล่ำปลี ก็จะปลูกรวมๆกับ ผักสลัดชิคโคลี่นะคะ ชิคโคลี่ก็ ก็มี ก็มีแวว ก็มีแนวโน้มว่าจะห่อเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นห่อเลย ก็เริ่มเริ่มเหมือนกันนะคะ แต่กะหล่ำปลีนี่ลุ้นมาก ลุ้นว่าเอ๊ะจะห่อหรือไม่ห่อนะคะ ความหนาวก็ยังยังมีอยู่นะคะ ความหนาว ความเย็นเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ อืม ค่ะ เรามาชมกันต่อไปนะคะ เรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่ากะหล่ำสวนลุลานั้น จะได้กินหรือไม่ได้กินนะคะ อันนี้คือการทดลองปลูก คืองานทดลองปลูกของเรา เพราะว่าเราไม่เคยปลูกเลยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่เราทดลองปลูกนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ Lula Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ